คุณของท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโรที่เคารพอย่างสูงยิ่ง กราบทูลความเคารพพระเดชพระคุณพระวชิรวรคุณ เจ้าวาดวัดศรีรัตนธรรมาราม พระเถรานุเถระ สวัสดีสามเณรและเจริญพร สาธุชนญาติโยมทุกท่าน ในเบื้องต้นก็ให้พวกเรานั่งสบายๆนะ นั่งในท่าที่สบาย เมื่อร่างกายสบายแล้วเนี่ยกลับมาดูใจที่ใจสบายหรือยังนะ ยังอยู่กับปัจจุบันตรงนี้หรือเปล่าเนาะ กลับมาอยู่ปัจจุบันก่อนเพราะว่าวันนี้เราก็ได้เอาชนะใจของเราที่จะอยู่กับการงานทั้งโลกเนี่ยเข้ามาสู่เส้นทางของสายของการทำบุญ นะบุญไม่ใช่แค่ว่าตักบาตรแล้วได้บุญนะจริงๆเราพัฒนาทุกๆวินาทีนะเป็นบุญได้ ขณะที่เราอยู่กับปัจจุบันตรงเนี้ย ถามว่าเราอยู่กับอะไรอยู่กับ ตนเองกลับมาสังเกตร่างกายของเรานะก็จะลดการปรุงแต่งของจิตใจที่กำลังไปปรุงในเรื่องที่อาจจะพาไปในที่ต่ำนะ วันนี้จะมาบอกเคล็ดลับของการสร้างความสุข บอกว่าการสร้างความสุขเนี่ย บางคนก็อาจจะคิดว่าจะต้อง ใช้ การผ่อนคลายด้วยการไปเที่ยวไปพักผ่อนหรือว่าซื้อวัตถุต่างๆเนี่ยมาเป็นเครื่องให้เกิดความสุขเกิดขึ้น แต่จริงๆแล้วนะถ้าเราสังเกตดูเนี่ย เวลาที่เรามีความสุขหรือมีความทุกข์เนี่ยมันเกิดจากการที่เราเข้าใจความเป็นไปของธรรมชาติ นั่นคือเรื่องของความสมดุลนั่นเอง สังเกตไหมว่า ถ้าร่างกายเนี่ย หัวใจสมองเราเนี่ยทำงานอย่างไม่สมดุล เกิดความทุกข์ทางกายเนาะ หรือว่าอย่างการจัดการเวลาเนี่ยถ้าเรา ให้เวลาส่วนตัว กับเวลาส่วนรวมไม่สมดุลกันเนี่ยก็ทำให้เกิดปัญหากับครอบครัวได้ รวมถึงเรื่องที่สำคัญเลย การที่พวกเราเนี่ยอาจจะขวนขวายในหน้าที่การงานเพื่อประโยชน์ของตนแต่ไม่ได้นึกถึงส่วนรวมแน่นอนว่ากระทบกับสังคมแน่นอน ดังนั้นการที่จะสร้างความสุขเนี่ยจริงๆเริ่มตั้งแต่ พื้นฐานเลยคือกลับมาพิจารณาก่อนนะว่าเราเข้าใจความสมดุลของความเป็นไปของธรรมชาติไหม เมื่อเข้าใจแล้วเนี่ยไม่ใช่เข้าใจอย่างเดียวเราต้อง กลับมาปรับตนเอง สังเกตสิว่าอย่างต้นไม้เนี่ย ถามว่าเขารับน้ำจากท้องฟ้าจากฝนเนี่ยนะ แต่จริงๆแล้วเขาก็ให้น้ำออกมานะคือเขาคายน้ำออกมา รับปุ๋ยจากพื้นดินเนาะ เขาก็ให้ปุ๋ยเหมือนกันนะแต่ให้มันในรูปของอะไรของใบไม้กิ่งไม้ที่ร่วงหล่นแล้วก็กลายเป็นปุ๋ย นอกจากนั้นเนี่ยเขายังให้ รับอากาศที่มัน ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยแล้วก็เปลี่ยนเป็นออกซิเจนให้ประโยชน์กับพวกเรา รวมถึงให้ผลให้ดอก ให้ร่มเงากับ สรรพสัตว์ชีวิตทั้งหลาย กลับมาย้อนดูตัวเราบ้างสิ พวกเราที่เป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกันเนี่ย ตั้งแต่เกิดมาส่วนใหญ่ทุกคนก็จะเป็นผู้ที่รับอยู่ฝ่ายเดียว เพราะตอนเกิดมาคงไม่สามารถที่จะดูแลตัวเองได้ใช่ไหม ก็ต้องให้คุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองเนี่ยคอยเลี้ยงดู ก็มีแต่จะเรียกร้องหาอาหารของเล่นทรัพย์สินเงินทองต่างๆเนี่ย ขอเป็นผู้รับอย่างเดียว น้อยคนนะที่จะเป็นผู้ให้ อย่างบางครั้งเห็นเด็กๆมาทำบุญนะก็โอ้คุณพ่อคุณแม่เขาฝึกตั้งแต่เด็กเลยให้รู้จักเป็นผู้ให้นะ ถ้าเกิดไม่ได้ฝึกเนี่ยพอโตขึ้นมาก็จะเรียกร้องต่ออีก พออยู่ในสังคมหมู่เพื่อน ก็จะคิดว่าทำไมเขาทำแบบนี้กับเรา จริงๆเนี่ยควรที่จะต้องเริ่มที่จะพัฒนาตนเองในการแบ่งปันนะ หรือว่าในการเรียนการศึกษาก็เหมือนกัน ก็หวังว่าคุณครูครูบาอาจารย์เนี่ยจะมอบความรู้ให้ นะ แต่อาจจะไม่เคยคิดว่าจริงๆเราจะต้องบูตตัวเองก่อนด้วยการที่ วันขวนขวายแล้วก็ไปศึกษาข้อมูลนะ ทั้งนี้ก็เป็นเรื่องปกติเนาะของผู้ที่ไม่ได้ฝึก ถ้าเกิดเราเข้าใจแล้วว่าสมดุลของธรรมชาติเนี่ยต้องฝึกที่จะเป็นผู้รับและผู้ให้ เราก็ต้องผู้รับเนี่ยเป็นอยู่แล้วโดยไม่ต้องฝึกเนาะ แต่ผู้ให้ต้องมีการฝึก พระพุทธองค์เนี่ย ทรงตรัสเรื่องของการให้เนี่ยไว้เป็นพื้นฐานของคุณธรรมต่างๆ ลองสังเกตดูสิ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบุญกิริยาวัตถุก็เริ่มด้วยทาน สังฆวัตถุก็เริ่มต้นด้วยทาน หรือว่าทศพิธราชธรรมเนี่ยซึ่งเป็นธรรมของพระราชา ก็เริ่มต้นด้วยทานหรือการให้ทั้งนั้นนะ พวกเราชาววัดศรีรัตนธรรมารามเนี่ย อาตมาเชื่อว่าทุกคนเป็นผู้ที่ชอบที่จะให้เหมือนกัน แต่เวลาให้เนี่ยหลายครั้งกลับมีความทุกข์ จริงหรือเปล่า บางคนบอกตั้งใจทำแบบนี้มากเลย แต่ทำไมรู้สึกไม่สบายใจจังเลย ตั้งใจถวายแบบนั้นไป แต่ทำไมทำแบบนี้ เราต้องกลับมาตรวจสอบแล้วว่าถ้าเกิดเราเป็นผู้ที่ปฏิบัติธรรมได้ตรงกับคำสอนของพระพุทธองค์เนี่ย มันต้องเกิดความเบิกบานใจสิ และอะไรล่ะทำให้มันเกิดสิ่งนั้นขึ้น เราถวายไป แต่ก็ยังมีความเศร้าใจอยู่ มีความขุ่นเคืองใจ มีความกังวลใจ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยลึกๆเราอาจจะ มีความเศร้าหมองมาครอบงำตั้งแต่แรกเนาะ ก็ต้องรีบกลับมาตั้งสติรู้ตัวนะ การให้เนี่ยจริงๆ หลายคนจะถูกตั้งโปรแกรมมาเลยว่าให้คือต้องมีสิ่งของแล้วไปถวายพระคือสังฆทาน แต่มันไม่ได้จำเป็นเลย การให้เนี่ยเริ่มตั้งแต่ให้ทางกาย คือการให้กำลัง เรามีกำลังก็คอยช่วยเหลือผู้ที่มีกำลังน้อยกว่านะ หรือให้วาจาที่เป็นประโยชน์ ให้วาจาที่ไพเราะอ่อนหวาน ไม่มีใครหรอกเนาะที่อยากจะฟังคำพูดที่ไม่ดี ถ้าเราทำงานร่วมกันในสังคมเนี่ยก็ควรที่จะให้วาจาที่เป็นประโยชน์วาจาที่เป็นมิตรให้เขาได้สบายใจและมีกำลังในการทำงานต่อไป นะ ให้ทางกายทางวาจา แล้วให้อะไรที่อีกให้ใจนะ สละ เสียสละบางอย่างเนี่ย โดยเฉพาะสละความเศร้าหมองที่มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีอยู่แล้วที่มาเกาะอยู่ที่จิตของเราเนี่ย ค่อยๆสลัดขัดเกลาออกไป จริงๆธรรมะเรื่องของทานเนี่ย พวกเราคิดว่าอาจจะเป็นเรื่องที่ฟังจนชินหู แล้วก็รู้สึกว่าก็ทำอยู่ทุกวันนะ ต้องกลับมาตรวจสอบนะว่า ธรรมะที่เราตีความรับเข้าไปเนี่ยแล้วไปปฏิบัติอ่ะ มันตรงกับพุทธพจน์ที่พระองค์มุ่งประสงค์หรือเปล่า ตรวจสอบได้ง่ายๆเลยจากผลเนี่ย ถ้าเราปฏิบัติธรรมได้ตรงสมควรแก่ธรรมแล้วเนี่ย แน่นอนว่าต้องให้ผลที่เป็นประโยชน์คือจิตใจต้องพัฒนาขึ้นนะมีความปิติเบิกบาน เป็นผู้รู้ผู้ตื่นและผู้เบิกบานเหมือนที่เราท่องพุทโธพุทโธพุทโธ ตามที่พระเดชพระคุณท่านเจ้าพระคุณสมเด็จท่านได้เคยสั่งสอนพวกเราไว้นะ ดังนั้นเนี่ย ในเรื่องของทานพวกเราควรจะต้องกลับมาทบทวนเนาะ อาตมาเชื่อว่าทุกคนเป็นผู้ที่มีการขวนขวายในการปฏิบัติธรรมอยู่แล้ว หลายครั้งเรารู้ธรรมะ เป็นผู้ที่รู้ธรรมะเป็นผู้ที่เข้าใจธรรมะ แต่เข้าใจเหมือนกรอบแนวคิดที่เราเรียนทั้งโลก ธรรมะของพุทธองค์ไม่ใช่ว่ารู้ไปแล้วรู้ธรรมไม่ใช่ ไปรู้สักหนึ่งข้อเนี่ยแล้วมาน้อมพิจารณาบ่อยๆพิจารณาโดยแยบคายทำทุกวันทุกวันเนี่ยเราจะเริ่มเข้าใจขึ้นแล้วชีวิตเราจะมีความสุขขึ้นนะ การให้ไม่จำเป็นเนาะที่จะต้องให้วัตถุต่างๆบอกเราว่าให้ทุกขณะ เพราะชีวิตของเราเนี่ยมันไม่แน่นอน นะ เรื่องของทานเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเราสังเกตนะ ไม่ได้เป็นแค่เรื่องของธรรมะพื้นฐานเท่านั้นแหละ จริงๆเป็นอาวุธที่ใช้ในการปราบอกุศลมูลก็คือเรื่องของความโลภ และที่ลึกไปอีกก็คือเรื่องของการที่ไม่ยึดมั่นถือมั่น นั่นคือ การที่เราเข้าใจว่า เนตังมะมะเนี่ยไม่ใช่ของเรา เนโสหัสมินี่ไม่ใช่เรานะเมโสอัตตานี่ไม่ใช่ตัวตนของเรา นี่คือเข้าสู่หลักไตรลักษณ์ของพุทธองค์ เห็นไหมเพียงแค่ทานธรรมะเบื้องต้นเนี่ย ก็เป็นส่วนที่สำคัญแล้วก็สามารถที่จะนำมาพัฒนาชีวิตของเราได้ ท่านกล่าวว่า น้ำที่ไม่มีการถ่ายเทก็ย่อมเน่าและหม่นหมองฉันใด ชีวิตที่ไม่รู้จักการให้เนี่ยก็จะเป็นชีวิตที่เศร้าหมองไปฉันนั้น ธรรมปฏิสันถารในวันนี้ก็เห็นสมควรแก่เวลา ขอความสุขความสวัสดี จงมีแก่สาธุชนญาติโยมทุกท่าน เอวังก็มีด้วยประการฉนี้
สาธุ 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 อนุโมทามิ